ไอช่างติด
ที่หาไม้ยาง
แนะนำหน่อยช่างช่างบางอ่าช่างใหม่วันนี้ช่างใหม่มาวันแรกเนาะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือช่างบางนะ ช่างบาง
ชื่อบางมะปางอ่ะ
อ่ะ
ไม่เรียกช่างบังอะ
เอานี้เอานี้ช่างบางช่างใหม่เลือกเอากล่องเครื่องมือเลย
นี่เลือกตรงที่ก่อนดีกว่ามั้ยเลือก
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยนี่คือเครื่องมือที่ช่างจันแจกให้ทุกคนนะ
ช่างเลนมาเลือกเลือกตรงที่ดีกว่า
อยากได้ อยากได้แบบไหนเลือกเอา ช่างก็เจ้าเลือกเอาอันที่มันสวยๆเด้อ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเยอะเกินไหนไม่ไหว
นี่นี่มาเลือก
มีมีชุดเล็กชุดใหญ่
เอาเลยเอาเลย
เลือกเอาเลือกเอา
ให้ช่างเก่งมานะเลือกมาหมดเลย
อันนี้ก็คือเป็นกล่องเปล่านะมีทั้งหมดยี่สิบกล่องนะ มีทั้งหมดยี่สิบกล่องยี่สิบกล่อง
เวลาเขาเช็คก็ต้องคืนเขาหมดนะ
คืออันนี้คือเราแก้ปัญหาเรื่องเครื่องมือ
ถ้ามันครบทุกคนมันไม่ไอ้นี่เรา
เขาเรียกว่าแก้ปัญหาเรื่องเดินหาเครื่องมือมี เอฟ ซี บอกว่าช่างจัน
ตัวนี้ไว้
เวลาผมรถมาซ่อมเห็นช่างเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป
ทำซัมเมอร์ไง
ไม่เห็นซ่อมแล้วผมสักทีเลยนะ
จะได้ไม่ต้องงั้นนั่น
เดี๋ยวพี่เรารอสักครู่นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเก่าที่เราจะโละออกนะครับ อันนี้เราเป็นโละขายตลาดด้านเลยดีไหมเนี่ย นี่ อันนี้เป็นเครื่องมือของปีที่แล้วอันนี้ก็เครื่องมือของปีที่แล้ว อันนี้เป็นเครื่องมือใหม่ของปีนี้นะ อ่าเครื่องมือใหม่ปีนี้ อ่าเลือกเอาคนละกล่องไปเลยจะเอาอะไรก็หยิบเอา
อ่ะอันนี้อันนึงนะ
ที่สำคัญนะคีมล็อกต้องให้มีทุกคนนะ อ่าคีมล็อกนะต้องมีทุกคนแล้วก็ค้อนไขควงอ่าแล้วก็ประแจครบชุดแล้วก็ลูกบล็อกครบชุด อันนี้คือให้เลือกเอาเองตามอัธยาศัยนะช่างจันจะไม่บังคับ
งานที่เรา
ช่างจันไม่เลือกให้ให้เลือกเอาเอง
งานเราไม่งานอะไรที่ไม่จำเป็นเราทำทุกวันไง จะได้ไม่ต้องเดินหา
ช่างวัดประแจเบอร์ยี่สิบสองก็หยิบไปเลยสองตัว
ฮะ
ของเจ้าประแจยี่สิบสองสองตัว
ผมอยู่แล้วในนั้นอ่ะ
เอาอย่างนี้ช่างตั้งศูนย์นะผมอยากให้มีประแจเบอร์สิบเก้าสามตัว แล้วก็ สิบสี่สามตัวแล้วก็ยี่สิบสองสามตัวยี่สิบสี่สามตัว แล้วก็มีช่างบางคนนะที่อยู่ช่างยางแล้วไปหยิบประแจที่ช่างตั้งศูนย์เนี่ยมันมันน่าโดนนะพวกเนี้ย
คนไอ้บางคนนั่นขาย
อ่ายังไม่เอ่ยชื่อยังไม่เอ่ยชื่อ ช่างวัดช่างวัดประแจเบอร์ยี่สิบสองถ้าจะเอาสองตัวสามตัวมาเอาฝั่งนี้เด้อ นี่ เราช่างตั้งศูนย์ประแจเบอร์ยี่สิบสองหยิบไปเลยสองตัวยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วก็อะไรก็เลือกเอา แล้วก็มีด้ามปอนเนี่ยเอาไปเลยเนี่ยด้ามปอนของเราเนี่ยอยากได้อะไรก็หยิบเอาเลย
อ๋อ อ่า
อ่ะ เครื่องมือของเรานะครับให้ช่างทุกคนนะครับ ถ้าใครไม่เอาก็ให้มาแจ้งที่เคาน์เตอร์นะครับ แต่จริงๆแล้วเป้าหมายของช่างจันก็คือเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนี้คือแจกให้ช่างทุกคนนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องยืมกันนะครับ บางคนบอกว่า ช่างเครื่องมือผมไม่เอานะ ถ้าเกิดว่าไม่เอานะครับถ้าไปยืมเขาเขาให้ยืมหรือไม่ให้ยืมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ช่างจันอนุญาตให้ทุกคนนะครับ บางคนคิดว่าไม่ได้ใช้นะก็มาเลือกไปก่อนเผื่อได้ใช้ในวันข้างหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้มันก็ดีต่อ งานของเรานะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการล็อกมีกุญแจล็อกอย่างดีครับล็อกการขโมยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปคุย เอฟ ซี แป๊บนึงสัมภาษณ์ เอฟ ซี หน่อย อาจจะขอเวลาสักอ่า ยี่สิบนาทีเนาะ ให้ช่างเอาเครื่องมือออกก่อนครับ อยากได้ลูกบล็อกตัวไหนหยิบใส่กล่องมือตัวเองเด้อ อ่าช่างมุมช่างมุม ช่างมุมวางไม่กวาดก่อนแล้วก็เจ็บ เอากระดาษมาจดรายการลูกค้าก่อน ให้ให้ให้คนอื่นกวาด ไปเอาปากกามาจดรายการว่าลูกค้าแต่ละคันทำอะไรบ้าง พอเจ๊ยังไม่มาช่างหมูยังไม่มาช่างมุมทำหน้าที่แทนเลย ใครมาคันแรกเอ่ยโอ้ มาแปดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้า
มาถึงนี่หกเกือบเจ็ดโมงครับ
โอ้มามาหกโมงเช้า
ออกจากบ้านหกโมงครับ
<laughs> เอาใครออกจากบ้านก่อนหกโมงมีปะ ใครออกจากบ้าน
ออกก่อนเดี๋ยวให้ธุระ
ออกจากบ้านกี่โมงครับ
ผมมาจากขอนแก่นครับ
กี่โมงครับ
ผมมาจากหมู่บ้าน
เอางั้นงั้นเอาเจ้าไปคิวแรกออกจากบ้านมาแต่เมื่อวาน <laughs> อ่ะอันนี้เป็นคิวแรกแล้วกันเนาะเพราะมาแต่เมื่อวาน อ่ะจดได้พี่นี่เลยมาจากขอนแก่นคิวแรกเลย
มาทำอะไรครับมานี่เลย
อ่าไม่ไม่มันมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวคนแล้วตามไปคิวสองเลยนี่ทำอะไรบ้างนะ
อ่าช่วงล่างครับพี่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนยางเป็นแม็ก
โอเค
หลายอย่างอยู่พี่
ครับ ก็เดี๋ยวไปแจ้งเบอร์โทรแล้วก็แจ้งทะเบียนรถจากนั้นเราจะเอารถเข้ามาจอดช่องนี้ ตอนนี้ขอเคลียร์เครื่องมือก่อนแล้วก็ไปได้เลยครับ มีใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถที่ว่าอ่าแก้ไม่ตก
ไม่เราจะเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนยาง
ทำไม่จบ
ซื้อยาง
สักอย่างเนาะ
ยางกับแม็ก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้ ของพี่มีบ้างไหมครับคันที่แบบปัญหาเยอะๆที่ว่ามันซ่อมไม่ตกซ่อมไม่จบรถกินยางรถอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะดูให้เป็นพิเศษ
ผมมาตั้งศูนย์ครับ ผมยิงยางครับ
อ่าคันไหนคันเดียวสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบ อ๋อคันนี้ดูให้ถ้าตัวนี้นะ
เคยเคยมาตั้งแล้วครับ
รถป้ายแดงออกมาก็กินยางแล้วแต่ทีนี้ถ้าตั้งเราต้องตั้งเผื่อ เดี๋ยวดูให้ใหม่
ตอนตอนนั้นมาตั้งแล้วเทื่อหนึงครับ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้ผมจะเปลี่ยนยางเลยครับ
เปลี่ยนยางคู่หนึ่งแล้วก็ตั้งศูนย์ อ่าเดี๋ยวดูให้ทีหนึ่งตามความเหมาะสมเนาะ ครับ ขอพี่รถคันไหนนะ
ผมไททันมาตั้งศูนย์นะครับ
ตั้งศูนย์
เดินเข้าไปดูยางก่อนนะไม่ได้
ครับ ได้เลยครับได้เลยเดินพี่ก็ไปดูยางก่อนได้ครับเดี๋ยวช่างก็ตามไปจดเบอร์โทรให้
ได้ได้ได้ ในการ เปลี่ยนกันนี้ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกอ่ะ
มีเลยครับมีเลย
ขอบสิบสี่ โทรมา
อ๋อมีอยู่ที่บอกว่าสี่เส้นห้าพันพร้อมติดตั้งต่อใส่ถ่วงตั้งศูนย์ทุกอย่างจบหมดวิ่งไปกระแทกฟุตบาทยางแตกเปลี่ยนเส้นใหม่ฟรี มาเดี๋ยวจัดไป ของพี่ไม่ยากเพราะมันมีอยู่แล้ว
เออ และไอ้
ไอ้ไททันไททันไปดูหน่อยปะ ไปไปดูหน่อยรถ
ผมมามาเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คครั้งที่แล้วผมยังไม่ตั้งศูนย์นะครับ ก็คือเข้ามาตั้งศูนย์ครับ
เออเปลี่ยนโช้คต้องตั้งศูนย์นะ
ครับผมครั้งที่แล้วมาเปลี่ยนโช้คแล้ว
เนี่ยรถรถคันนี้ กับรถคันนี้มันชอบกินยางนะ
จากภูเก็ตเนี่ย แต่เมื่อวาน
อันไหนสีเขียวคันไหนคันไหนเนี่ย
มานอน
เนี่ยรถตัวนี้มันชอบกินยาง
มานอนมาแต่เมื่อวานแหละมานอนว่าโทรมาว่าเปิดวันที่สี่
ว่า อ๋อจะมาวันที่สาม
นอนรออยู่นี่ ฮะ
ออกจากสีเขียวที่สามเหรอ
ครับผมมาแต่บ่ายสอง
วันที่สามตอนเช้า
บ่ายสองมานี่
อ๋อ นึกตอนแรกนึกว่าวันที่สามร้านเปิด
ครับ
ก็เลยมาวันที่สาม
มาเออโทรมาบอกเปิดวันที่สี่ก็เลย
แต่พอมาแล้ว ร้านปิด ก็เลยต้องหาที่นอน
นอนกับญาติก่อนก็เลย มาบอกบอกมามาวันที่สี่ตอนเช้า
โอเคจำได้จำได้แล้ว รถรุ่นนี้มันชอบกินยางนะ
ครับมันกินเป็นบางฝั่งนู้นน่ะเยอะฝั่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะมันจะเป็นเพิ่มเพิ่ม
โอ้ยเยอะนะ
ฝั่ง
ผมผมจนเบิดแล้ว
ฝั่งนู้นน่ะเยอะ
มันรถมันเสียศูนย์เยอะ
ครับ
มันกินยางเยอะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นเยอะ
ก็เดี๋ยวผม รถคันนี้ผมตรวจสอบด้วยก็คือว่า
แต่ว่าข้างหลัง
อ่าสับยางหน้าหลังแล้วก็ตั้งศูนย์แล้วก็ถ่วงล้อ
ครับ
แล้วก็เซ็ตใหม่ให้หมดเลย
ครับ
ทำทั้งหมดเลยก็ไม่ถึงพันหรอก เออมาตั้งไกลทำ
ครับ
ครับครับ
ค่าน้ำมันแพงกว่าค่าทำอีก
มา มาแล้วก็ทำให้มัน
เดี๋ยวโดนรถมิตซูไททันก่อน
ครับ
มิตซูคันนี้ โอเคเปลี่ยนโช้คแล้ว นี่แหละทำถูกแล้วถ้าใส่ล้อใหญ่ยางใหญ่
ครับ
ต้องเปลี่ยนโช้คแล้วจำเป็นมากที่ต้องเปลี่ยนโช้ค มีหลายคนใส่ยางใหญ่แม็กใหญ่โช้คไม่เปลี่ยนกินยางหมด
อ๋อครับ
แล้วก็จากนั้นก็วิ่งแล้วหอนวิ่งแล้วดัง แล้วคันนี้เป็นไงบ้าง
เบิดแล้วครับยาง เบิดแล้ว
เนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ทุกคันนะเนี่ยของของเจ้าก็เป็นเนี่ย
ครับเออของผมก็เป็นเป็นอย่างนี้แหละ
อาสตาร์ทเครื่องเลี้ยวซ้ายสุดดูสิ
จับดูเออเนี่ยมันก็ไปบังบังบังมันจับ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 เนี่ยเหมือนกัน โอ้มาป้ายแดงเหมือนกันเลย
เออเป็นกันเยอะ
เป็นหมด
เนี่ยรถรถก็ใหม่ๆนะเนี่ย
ครับวิ่งไปเนี่ย เสียวอ่ะ
นี่แหละ มี เอฟ ซี มาจากเชียงรายอาการแบบนี้แหละ
มันดัง
สวัสดีครับผมมาจากไหนเนาะ
กลัว มาตั้งแต่มันเปลี่ยนยางเปลี่ยน
ป้าดพี่น้องรถใหม่ๆ
ยางเบิดโอ้ยางกินนี่กินยางเลย
นี่
ตอนแรกตั้งใหม่ๆคิดว่ามันหายขี่ไปขี่มา
เอาเอาเอาตั้งสี่ไปแล้วขั้นเดี๋ยวผมตั้งให้ฟรีเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะลงลงมือเองเลยเนี่ยเห็นมันกินยางแล้วก็เป็นตาหนายเนี่ย
งวดก่อนน่ะเจ้าบ่ได้เป็นคนตั้งกับผมนะครับ
เออ
ตอนนี้ตอนนี้สร้างจันต้องจัดเองเด้อ
มันผมผมเสียตั้งตามคลิปของอ่า เอฟ ซี เชียงราย แต่ เอฟ ซี เชียงรายดูอยู่หรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี เชียงรายอ่าถ้าดูอยู่คอมเมนต์มาหน่อยว่าผมตั้งให้เมื่อ สามเดือนที่แล้วเป็นไงบ้าง วิ่งมาจากเชียงรายแก้ปัญหาแบบนี้แหละ
อ๋อ
ตอนนี้ผมมีสูตรในการตั้งผมติดไว้ที่บอร์ดแล้วว่าเฉพาะรถรุ่นนี้ที่เป็นไฮเลนเดอร์ต้องตั้งตามสเปคที่ผมกำหนดขึ้นมาเท่านั้น ห้ามตั้งเหมือนรถ ดีแม็ก ตัวตัวตัวโน้ตไม่ได้ บางทีรถ ดีแม็ก เหมือนกันตั้งไม่เหมือนกันนะ อ่ะอย่างคันโน้ต ดีแม็ก ไฮเลนเดอร์ ตั้งอีกแบบหนึ่ง ดีแม็ก ตัวนี้ตั้งอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าต้องทำกันลืม ต้องทำให้แบบเขาเรียกว่ากันเหนียวอะ
ครับ
ตอนนี้รถรุ่นนี้เป็นรถป่าเซียนแล้ว
อันนี้ไหมครับมีตู้มันกินเป็นบังข้างในนะ
อันนี้ก็เป็นด้วยกันเนี่ยครับ
ของผมใส่ยาง
นี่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 มาจากสีเกตกับยางเป็นบ้างๆ
น่ากันว่างขึ้นกัน
<laughs> เป็นคือกันเลย
ขับไปเสียวไปโอ้ย
จริงๆในยางมันดีแล้วเนี่ยยางใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยแต่มันหมดดอก
ยางมากับรถเลยครับ
รุ่นนี้มัน บอกเลยว่ามันมันตั้งยากอยู่ แต่มีเคล็ดลับเด้อเดี๋ยวสิบอกสูตร อาศรีสะเกษเจ้าอยู่ไกล มาพี่มาพี่เจ้า อ่าเด้อสองคนเนี่ยครับ
นี่ก็ศรีสะเกษครับนี่
อ่ะ
<laughs> นี่ก็ศรีสะเกษ
เดี๋ยว ศรีสะเกษวางไว้ยังครับเนี่ย
อำเภอปางกูครับ
แล้วนี่เลย
ไปเบิ้งไกลกันเลย
โอ้อยู่ใกล้ๆกัน
ไกลกัน
นักกันมากวันนี้ครับเนี่ย
บ่บ่มา
เดี๋ยวผมสิแนะนำกันเด้อว่า อ่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนยางเสร็จแล้วตั้งศูนย์เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
จากนั้นนะครับ อ่าช่างจันเปลี่ยนยางเสร็จปุ๊บตั้งศูนย์เสร็จปุ๊บผมอะไรตรงตัวยางตรง ถ้าเกิดว่าวิ่งไปสักสามวัน
ครับ
ตกหลุมแรงแล้วก็ผมละเอียง ให้ปฏิสีมาตั้งศูนย์ใหม่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตั้งไปแล้วสี่เดือน พวงมาลัยตรงก็ไม่ต้องตั้งห้าเดือนตรงไม่ต้องตั้งหนึ่งปีตรงก็ไม่ต้องตั้ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยเอียงเมื่อไหร่ให้ตั้งศูนย์เมื่อนั้น
ครับ
อันนี้คือนับจากวันที่ตั้งศูนย์นะ
ครับ
อ่ะแล้วเมื่อกี้วิ่งมาเอียงไหม รถดึงซ้ายดึงขวาไหม
ผมผม ผมว่ามันก็นั่งหนักมืออยู่เลยครับ
เนี่ยปกติเวลาเราตั้งศูนย์ปุ๊บเราจะตั้งตรงแบบนี้ เนี่ยตรงแบบนี้ นี่พอตั้งเสร็จแล้วเวลาวิ่งนะ
ครับ
มันจะตรงแบบนี้ไม่ใช่จอดนะ
ครับ
อ่าเวลาวิ่งพอเราต้องตรงแบบนี้ แต่พอเราวิ่งไปสักสามเดือน กระแทกฟุตบาทปึ้งมันจะเอียงประมาณนี้ สมมตินะ
ครับ
ให้รีบมาตั้งศูนย์ห้ามใช้งานต่อ ให้มาตั้งศูนย์เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วมานอนดอก
ไม่งงนะ
ครับ
ยาก
เออนี่แหละคือเคล็ดลับ
วันที่สาม มานอนรอ โอ้โห
แสดงว่าคนนี้มาก่อนเจ้า มาแต่เมื่อวาน เมื่อวานร้าน
มาแต่บ่ายสองอ่ะเมื่อวาน
เมื่อวานร้านยังไม่เปิด
ผมก็มาแต่หมู่บ้านแล้วไปนอนนอนอยู่
เมื่อ เมื่อเมื่อวานอ่ะผมอยู่ผมอยู่ในร้านนี่แหละ แต่ผมไม่ได้ออกมากำลังจัดเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ แต่ทางนี้โทรมาบอกว่าจะเข้ามาดูยาง ผมก็เลยไม่ให้เข้ามาเพราะว่าเราจะทำธุระไม่เสร็จ
ครับเลยไปนอน
นี่ก็เลย
นอนรอ
นอนรอเพื่อจะมาวันรุ่งขึ้น นึกว่ากลับไปนอนที่ซีเกตแล้วขึ้นมาใหม่
ไปกลับก็ค่าน้ำมันทั้งหลาย
ไปกลับกับพระคุมเลยคันน้ำมัน
ไว้ครับผมไว้
เดี๋ยวผมไปตามดูช้างก่อน
ที่ต้องไปไปรับบัตรคิว
รับครับผม อ่าเดี๋ยวช่างจันดูงานก่อนนะ